วันก่อนได้ไปเยี่ยมคนป่วย ที่โรงพยาบาล ได้เคยให้ข้อคิด กับ ผู้ป่วย ในการดำเนินชีวิต ในการดำเนินชีวิตนี่หมายความว่าการที่มี หน้าที่การงานที่ดีงามต่างๆ มันก็เป็นผลมาจากการที่เรา ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนตั้งใจ ทำงานทำการประกอบสัมมาอาชีพ อำนาจหน้าที่หรือว่าตำแหน่งอันพึงจะมีด้วยความสุจริต ก็เป็นอันหวังได้ แต่คราวนี้เวลาที่ ความเจ็บความป่วยได้คืบคลานเข้ามาแล้ว ก็จะต้องพิจารณาว่า ความมีอำนาจหน้าที่ ตำแหน่งหรือแม้แต่ความรับผิดชอบ แม้ว่าจะเป็นไปด้วยความ เมตตาธรรมบริสุทธิ์ใจที่จะได้ ช่วยเหลือผู้คน แต่เมื่อสุขภาพมัน คร่ำคร่าลงไป ก็ต้องหาวิธีถนอมรักษาดูแล สุขภาพของเรา พูดง่ายๆว่าบางทีก็อาจจะต้อง ลาออก เพื่อที่จะมารักษาสุขภาพร่างกายมารักษาตัว วันก่อนก็ไปเยี่ยมอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้ให้ข้อคิด ให้สติ กับคนป่วยว่าให้ เจริญสติ ให้พิจารณาว่าความเจ็บปวด ความเจ็บป่วยไม่ใช่ตัวเรา เราเป็นผู้ที่มีสติรู้ ดูความเจ็บปวด หรือเรียกว่า กายปวดใจไม่ปวด กายป่วยใจไม่ป่วย กายทุกข์ใจไม่ทุกข์ ให้สติไปอย่างนั้น แต่ผู้ป่วยก็มีทุกขเวทนาแรงกล้านะ การที่จะ แยก เวทนาความรู้สึก กับจิตไม่ให้ปรุงอารมณ์ ก็เลยค่อนข้างจะยากสักนิด ก็เลยให้ย้อนกลับไปโดยใช้วิธีพุทโธ ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า มีรูป หลวงพ่อขาวพระประธานที่ศาลานี้เป็นอุบาย เป็นสัญลักษณ์โดยสมมุติ แล้วก็ให้ภาวนาพุทโธ ก็พอจะช่วยได้บ้าง ในการที่จะไม่ให้จิตไปเกาะเกี่ยวกับ ทุกขเวทนานะ ให้จิตมาเกาะเกี่ยวกับพุทโธ ใจมาโฟกัสที่ พุทโธหรือพระพุทธเจ้า จะได้เป็น สมาธิ เยี่ยมคนป่วยเสร็จแล้วก็ลงมาจาก ชั้น บน ลงลิฟต์มาชั้นล่าง ลิฟต์ก็ลงมาเรื่อยๆปุ๊บพอถึงชั้นหนึ่ง ลิฟต์ก็เปิด พอลิฟต์เปิดปุ๊บมันก็จะเห็น ป้ายโฆษณาของโรงพยาบาลเขา เขียน ประมาณว่าความวางใจในเราหรือความวางใจ ในทีมแพทย์หรือความวางใจใน การรักษาพยาบาลอะไรสักอย่างนะ เราก็ได้พิจารณาว่า ถ้าคนป่วย เขามีความเชื่อมั่นในทีมแพทย์เขาก็เลย เกิดความ วางใจ วางใจในที่นี้ก็ย่อมาจากคำว่าไว้วางใจ ความไว้วางใจในทีมแพทย์ความไว้วางใจในเรา ความไว้วางใจใน การรักษาพยาบาล คือความไว้วางใจนะเขียนสั้นๆก็เลยเป็น ความวางใจ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรา ไว้วางใจใครแสดงว่าเราก็ต้องเชื่อมั่นว่าเขาลงรักษาได้ ดีรักษาหายอย่างนั้น ก็เลยเกิดความไว้วางใจ แต่ไม่ได้ไปคิด วิจารณ์เขาว่าเขารักษาดีไม่ดียังไงนะ แต่มาพิจารณาเป็นธรรมะนะ เพราะว่าพอลิฟต์เปิดปุ๊บเห็นคำว่า วางใจ ก็มีความคิดว่า คนเราเนี่ยถ้าจะทุกข์น้อยหรือจะไม่ทุกข์เนี่ย ต้องวางใจ วางใจมันก็คือตรงข้ามกับไปถือใจ ไปถือใจ ถือใจเป็นตัวเป็นตนถือสิ่งที่ปรุงแต่งเป็นตัวเป็นตน มันก็ทุกข์ ก็ต้องวางใจ วางในที่นี้มันไม่ใช่วางใจอย่างเดียวนะมันวางหมดทั้งรูปทั้งนาม ไอ้คำว่าวางใจนี่อาจจะหมายถึงวางนาม ความปรุงแต่ง แต่วางรูปก็ต้องวาง รูปของเรารูปของเขาร่างกายอัตภาพร่างกาย ของเราของเขาหรือรูปอันหมายถึงเป็นวัตถุสิ่งของ ข้าวของเงินทองเนี่ยเป็นรูป เป็นวัตถุ เป็นสิ่งที่ไม่มีวิญญาณครอง หรือรูปที่มีวิญญาณครอง เช่นร่างกายตัวตน สัตว์บุคคล ก็ต้องวาง นั้นสูงไปกว่าการวางรูปก็คือวาง ส่วนที่เป็นนาม หรือที่เขาเรียกรวมๆว่าใจ ใจคนปรุงแต่งไปนะ เช่นอยากจะหายป่วย มันก็เป็นสังขารว่าเมื่อไหร่ ถึงจะหาย เมื่อไหร่ถึงจะหายเจ็บเมื่อไหร่ถึงจะหายป่วย หรือว่าเวทนาที่มันเกิดขึ้นทางกายความเจ็บปวดทางร่างกาย มันมาปรุงแต่งเป็น เวทนาทางจิตใจเป็นสุขเป็นทุกข์ หรือเป็นไม่สุขไม่ทุกข์ ความจำได้หมายรู้ การกระทบรู้ทางอายตนะต่างๆมันก็ปรุงมาที่ใจ นั้นถ้าเราไปยึดถือว่ามัน เป็นตัวเป็นตนมันจะต้องเป็นของที่มันอยู่อย่างนั้นตลอดมันก็ไม่ใช่ สุดท้ายแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงไป ถ้าเราไปยึดถือในวันที่ใจเป็นสุขก็เรียกว่าถือใจไม่วางใจ เราไม่ได้ฝึก เมื่อวันหนึ่งใจมันเป็นทุกข์ก็วางไม่ได้เพราะเรามักจะเป็นคนถือใจ ไม่ได้เป็นคนหัดวางใจ ถ้าเราหัดวางใจก็อย่าว่าแต่อารมณ์ทุกข์เลยอารมณ์สุขเราก็ต้อง วาง ถ้าเห็นได้อย่างนี้แล้วก็ ไม่ทุกข์ ร่างกายมันจะเป็นยังไงมันก็ เข้าใจของมันเป็นธรรมชาติ เราไม่ปรุงแต่งให้มันทุกข์ไปเราเป็นแต่ผู้รู้ ผู้ดูผู้สังเกตผู้เห็นเฉยๆก็เรียกว่า วางใจ แล้วก็เลยคิดพิจารณาว่า ความเจ็บความปวด ความป่วยด้วยโรคร้ายอย่างนี้ อย่าว่าแต่เขาเลยนะ เราท่านก็จะต้องฝึกที่จะเผชิญกับความเจ็บความปวด ได้สนทนากับลูกศิษย์วัดบางคนบอกว่าแม่ก็เคยปวด เคยเจ็บเคยปวดอย่างนี้ก็ปวดมาก ดังนั้นเนี่ยพอเราเห็น คนป่วยที่มีความเจ็บปวดมากนะ พยาบาลถามว่า ปวด ระดับไหน เต็ม10นี่ให้เท่าไหร่เขาก็บอกว่าให้10แสดงว่าปวดมาก ปวดมากขนาดระดับที่ยาแก้ปวดก็ ไม่หาย ทั้งฉีดทั้งกินก็ไม่หาย ให้มอร์ฟีนไปก็ไม่หาย ดังนั้นเนี่ย เมื่อเราปฏิบัติธรรมเนี่ย บางครั้งมันมีความเจ็บความปวดเกิดขึ้น เราพยายามอย่าไปหนี อย่าไปหนีหมายความว่า เรามีสติดีแล้วสติถี่แล้ว เมื่อความปวดเกิดขึ้นก็ลองเผชิญหน้ากับความปวดบ้าง แล้วก็ดูใจตัวเองสิ ถ้าสติอ่อน มันเจ็บแข้งเจ็บขาปวดก็ ใจมันก็จะทุรนทุราย กระสับกระส่ายไป แต่ถ้าสติดี สติดีปัญญาดีแยกแยะได้ ปวดมันจะทุกข์ทวีขนาดไหนใจมันก็ไม่ทุกข์ บางทีเหงื่อออกเม็ด เม็ดโตๆ ชุ่มไปชุ่มเสื้อไปหมดนะ นั่นเรียกว่าฝึกต้องหัดฝึก เจอความเจ็บความปวดเยอะขนาดนั้นแต่ใจไม่ทุกข์ เจอความเจ็บความปวดขณะนั่งสมาธิเยอะขนาดนี้ แต่ใจไม่ทุกข์ สติเราดีถี่ดี พิจารณาว่า อันนี้เป็นสภาวะทางร่างกาย แต่ใจเราไม่เข้าไปเกาะเกี่ยวอย่างนี้ ก็เรียกว่าแยกแยะได้ ด้วยกำลังของสติกำลังของสมาธิ อันนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์สำคัญว่าเราเคยฝึกแล้ว นี้เมื่อเราเจ็บป่วย ด้วยเหตุที่สุดวิสัยอย่างนั้น เราก็เผชิญหน้ากับทุกขเวทนาทางกายได้ โดยที่ใจไม่ทุกข์ โดยที่ใจไม่ทุกข์เลย เห็นคนป่วยแล้วก็จะ พิจารณาปลง ปล่อยวางได้ว่า ยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆที่มีเนี่ย พอป่วยแล้วก็ ไม่ได้อวดใครแล้ว กองทิ้งไว้ พูดให้เห็นภาพก็เรียกว่ากองทิ้งไว้ การงานตำแหน่งในองค์กรอะไรใหญ่โตระดับประเทศขนาดไหน ก็กองทิ้งไว้นะ อาตมา พิจารณาหลังจากไปเยี่ยมคนป่วยแล้วพิจารณาว่า ความยิ่งใหญ่ทางโลกนี่ ความยิ่งใหญ่ทางโลกคืออำนาจหน้าที่ตำแหน่งต่างๆทางโลกเนี่ย เป็นความ สูญเปล่า เป็นความว่างเปล่า มันก็ให้ความ ชุ่มชื่นใจภูมิใจสุขใจประเดี๋ยวประดาว แต่มัน สุดท้ายแล้วก็ต้องถอด กองวางไว้ แล้วดูเหมือนกับว่าความทุกข์ ที่ต้องขวนขวายตะเกียกตะกายพยายามมาเนี่ย ได้มาซึ่งหัวโขนนิดๆหน่อยๆเนี่ย มัน ไม่คุ้ม กับความสุขที่เราจะไปหลงระเริงกับ ความสวยงามของหัวโขนนั้นเลยนะ ดูเป็นความสูญเปล่านะ ได้พิจารณาว่า ความสำเร็จทางโลกเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คนก็ต้องพยายาม ประกอบสัมมาอาชีพหรือว่าขยันหมั่นเพียรอะไรเพื่อให้เกิดความสำเร็จ แต่ถ้าจะไปไขว่คว้าเอาโลกธรรมยศถาบรรดาศักดิ์ อำนาจหน้าที่เอกลาภอะไรต่างๆความยิ่งใหญ่นั้นนะแม้ว่าได้มานะ เป็นความสุข ก็จริงแต่มันน้อยเหลือเกินเบาบางเหลือเกิน เมื่อเทียบกับความทุกข์ในชีวิตที่สุดท้ายแล้วก็จะต้องรับ จึงพิจารณาว่า ความสำเร็จทางโลก เป็นความว่างเปล่า ไม่มีสาระแก่นสารอะไรเลย แต่ความสำเร็จทางธรรมะ ในการประพฤติปฏิบัติธรรม อย่าว่าแต่พระแต่โยมเลยนะ ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคน ไม่มีใครมา สรรเสริญอะไร แต่ว่าเราก็ทำ แม้กระทั่งเจอความทุกข์ยากลำบาก การเดินจงกรมการนั่งสมาธิบางครั้ง มันต้องเจอทุกขเวทนาอย่างที่บอก แต่สุดท้ายแล้วก็จะได้เข้าใจ สภาวะธรรมสภาวะธาตุทั้งหลายทั้งปวงว่า มันไม่มี แก่นสารอะไรให้เรายึดถือ ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ราบเป็นหน้ากองไว้ โลกนี้ โลกใบใหญ่ใบนี้ จึงเป็นความ ยิ่งใหญ่ที่ ว่างเปล่า แต่ว่าธรรมะ ที่เราพิจารณาจนไปถึง ความว่างเปล่าแล้วนี้ ธรรมะนั้นก็เป็นความ ว่างเปล่า ที่ยิ่งใหญ่ ความยิ่งใหญ่ที่ว่างเปล่า กับความว่างเปล่าที่ยิ่งใหญ่นะ บางครั้งมันก็เลยดูเหมือนสวนทางกันเพราะมันเป็น โลก กับมันเป็นธรรม โลกนี่ก็เป็นความยิ่งใหญ่ที่ว่างเปล่า ส่วนธรรมก็เป็น ความว่างเปล่าที่ยิ่งใหญ่ เมื่อวานนี้ ไปกิจนิมนต์ที่บริษัท โยมที่มารับก็เปิดธรรมะให้ฟังในระหว่าง นั่งรถไฟโยมไปตามหาฟังก็ได้ เป็นพระธรรมเทศนาของหลวงปู่ดูลย์อตุโล เรื่องจิตคือพุทธะ สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรเป็นอะไร ไม่มีอะไรเป็นอะไรไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ไม่มี สิ่งอะไรที่จะบัญญัติ ให้เป็นความใหญ่ความเล็กความกว้างความยาวเป็นพื้นที่อะไร ไม่มีอะไรเป็นอะไร อันนั้น ท่านก็พูด ละเอียด ในส่วนที่เป็น ปรมัตถธรรม แต่แม้ว่าเรา ฟังแล้วเนี่ยพิจารณาแล้วเนี่ย ก็จะเข้าใจได้ว่าไม่ใช่คำพูดที่จะพูดลอยๆเป็นธรรมะที่ฟังแล้วก็ยิ่งลึกซึ้ง พอเรามาพิจารณาไปถึงคนป่วยที่เราไป เยี่ยมเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่า ถ้า ยึดถือจิตใจไว้ มันก็เป็นทุกข์ ถ้าเราวางใจได้ เข้าใจความไม่เป็นตัวไม่เป็นตนไม่เป็นอะไร มันก็จะคลายความทุกข์ลงไป ไอ้คลายความทุกข์ลงไปเนี่ย มันก็เลยเป็นสุข แต่สุขตัวนี้มันไม่ใช่สุขที่ ได้ของได้นู่นได้นี่ไม่ใช่กามสุขไม่ใช่ฌานสุขแต่มันเป็นสุขที่เข้าใจธรรมะ เรียกว่าเป็นวิมุตติสุข ดังนั้น การประพฤติปฏิบัติของเราท่านๆ ประการแรกก็คือเจริญสติ แม้ว่าเจริญสติที่ลมหายใจเข้าออกนี่ก็แล้วแต่ เราพยายามให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมตลอด บางครั้งเราอาจจะหาอุบาย รู้ลมหายใจเข้าออกนี่บางที มันอาจจะหลุดง่ายก็อาจจะใช้พุทโธ หรือว่าเราไม่ใช้พุทโธเราก็อาจจะกำหนด เป็นจุดเป็นภาพโดยสมมุติ ว่าลมเข้ากระทบโพรงจมูกอย่างนี้ลมออกกระทบโพรงจมูกอย่างนี้ เป็นสายเข้ามาเป็นสายออกไป หรือกำหนดเป็นจุดขาวๆอยู่ที่ ปลายจมูกอย่างนี้ก็เป็นอุบาย เรียกว่านั่งหลับตาแล้วเนี่ย ก็สมมุติเป็นรูปภาพ เป็นจุดตำแหน่งที่ลมมันกระทบ ไม่อย่างนั้น ก็จะหลุดง่ายถ้าเราใช้เพียงแค่ ผัสสะความ รู้สึก ที่มันกระทบ รู้เท่านั้น หรืออาจจะใช้พุทโธเป็นเครื่องกำกับอย่างนี้ก็ได้ แต่นี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเบื้องต้นที่จะต้องทำ เรื่องที่ต้องทำต่อมาก็เป็นเรื่องในการฝึกในการ คิดในการพิจารณา ส่วนเรื่องเบื้องปลายก็คือสุดท้ายแล้วก็ต้อง วางให้ได้ปล่อยวางให้ได้ ถ้าคนเราถ้าวางได้มาก มันก็จะ สุขมากทุกข์น้อย ถ้าเราวางได้น้อย มันก็สุขน้อยนะทุกข์มาก เรียกว่าแต่ละคนเราลองดูได้เลยว่า จิตใจของแต่ละคนหรือจิตใจของตัวเราเองเนี่ย วันนี้มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์มากกว่ากัน ให้สังเกตได้ว่าถ้าวันใดเรามีความวางได้มาก ความสุขความสงบมันก็จะ มีมาก แต่เหมือนที่บอกว่าวางใจนะ วางใจประการหนึ่งก็คือเรียกว่ายอมรับความเป็นจริง ในสิ่งที่เกิดขึ้น นี่ก็คือวางใจแบบหนึ่ง ยอมรับความเป็นจริง เช่นความแก่ความเจ็บความตาย ความเจ็บคืบคลานเข้ามาอย่างนี้ ก็ยอมรับความเป็นจริงเข้าใจความเป็นจริง วางใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ วางความปรุงแต่งในใจเรา วางความ ยึดความถือแม้กระทั่งจิตใจของเรา วันนี้คุณโยมมาทำบุญก็อนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญ รับพร